เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
เกษตร หรือเกษตรแล้วแต่จะใช้คำไหน เป็นภาษาที่ถอดมาจากภาษาสันสกฤต ถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือคำว่าเขต ถ้าเป็นสันสกฤตมันเป็นเกษตร คำนี้แปลว่าที่นา คำว่าที่นานั้นมีความหมาย อยู่ที่ว่ามันให้เกิดผลผลิตคือข้าว ถ้าเป็นแผ่นดินเฉยๆมันจะมีประโยชน์อะไรจะเอาไปทำไม มันเป็นที่ดิน แต่ว่าที่ดินนั้นมันเป็นที่ผลิตผล คือข้าวให้เกิดขึ้นมา มันต้องมีเกษตรกรรมคือการทำกระทำเกษตร คือการกระทำลงบนที่นา ให้มันเกิดผลเป็นข้าวขึ้นมา นี่เกษตร ในความหมายที่แท้จริงก็คือที่นาที่จะทำให้เกิดผลเป็นข้าวขึ้นมา เป็นบาลีก็เป็นเขตตะ เราก็สวดอยู่ทุกวันว่า ปุญญเขตตัง โลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญเป็นเขตนาบุญ เป็นบุญญาเขตแห่งโลกคือ สังฆคุณ ปุญญเขตหรือปุญญเกษตรนั่นคือ ผู้หรือสถานที่คือบุคคลหรือสถานที่ที่จะทำให้เกิดบุญ โดยเฉพาะก็หมายถึงพระอริยเจ้าทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้นี่เป็นบุญญเขตหรือบุญญเกษตร เป็นแดน ที่ให้เกิดบุญ มีคำเรียกว่าพุทธเกษตร แปลว่าเขตแดนของพระพุทธเจ้า เป็นคำพูดมีอยู่ในฝ่ายมหายาน เป็นส่วนหนึ่งแห่งจักรวาลเป็นที่อยู่แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เขาก็เรียกว่าพุทธเกษตร แต่ถ้าดูดีจริงนะพุทธเกษตรนั้นมันอยู่ในหัวใจของคน ในหัวใจของคนนั่นแหละจะเป็นที่เกิดที่อยู่ของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเกษตรไม่ได้อยู่ตามที่นา ทุ่งนามันอยู่ในหัวใจของคนก็ได้ หลักปฏิบัติเกี่ยวกับบุญญาเขตนี่ ก็คือ หลักปฏิบัติที่เปรียบกันได้กับการทำนา อย่างพระบาลีว่าสัทธาพีชังตโปวุฒิ มีศรัทธาเป็น ข้าวพืช ตะโปมี ตบะเป็นน้ำฝนทำนา ปัญญาเมยุคนังคลังปัญญาเป็นแอกไถ หิริอีสามโนโยตัง หิริเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือกชักสติเมภาลปาจนัง สติเป็นผานสำหรับตัดดิน มีข้อความ ต่อไปอีกอย่างยืดยาว ให้ไปดู รายละเอียดที่คำว่ากสิที่เคยบรรยายมาแล้ว เดี๋ยวนี้ให้รู้จักคำว่าเขตหรือคำว่าเกษตร ที่เกิดแห่งบุญ และที่เกิดแห่งพระพุทธเจ้า แล้วมันกลับไปอยู่ในหัวใจของคนคนโง่มองไม่เห็น ทีนี้ก็มาถึงคำว่าเกษม เป็นรูปที่ถอดมาจากสันสกฤตแต่เป็นภาษาบาลีก็เขมะ แปลว่าเกษม คำนี้มีความหมายว่าปลอดภัย ที่เป็นภาษาไทยใช้ความหมายว่าเกษมเปรมปรีดานี่ ก็เป็นเรื่องเหมือนกับเด็กอมมือ ในภาษาธรรมะนั่น เกษมจากโยคะ โยคะเขมังอนุตตรัง ความเกษมมันสูงสุดมันคือเกษมจากโยคะโยคะคือกิเลสถ้าเราปลอดภัยจากกิเลสนั่น คือความเกษม ท่านอย่าได้หลงไหลไอ้คำว่าเกษมเกษม ซึ่งที่แท้มันไม่ใช่เกษม หลงไหลในเบญจกามคุณเข้าใจว่าเกษม ที่แท้มันเป็นการจมอยู่ในกองไฟ ต่อเมื่อไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้นมันจึงจะเกษม มันอย่าได้หลงในความรู้สึก เหมือนที่ คนสมัยนี้กำลังหลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มคนสาวคนเด็กวัยรุ่นของเราสมัยนี้มันหลง สิ่งที่เรียกว่าเกษมนี่แหละผิด มันจึงได้ไปหลงในเรื่องของกิเลส โลภะโทสะโมหะ ถ้าเขารู้จักคำว่าเกษมดี ก็จะต้องหวังในความเกษม จากโลภะโทสะโมหะ ถ้าต้องการเกษมกันจริงๆก็ต้องทำลายกิเลส ไม่มีกิเลสก็คือเกษมเกษมสูงสุดก็คือพระนิพพาน ที่เรียกว่าโยคะเขมังอนุตตรัง เกษมจากโยคะไม่มีเกษมอื่นยิ่งกว่านั่นก็คือพระนิพพาน ที่ก็มาถึงคำว่าเกษียณ เกษียณนี่ก็สบแล้วก็นอนเนนสะกดไม่ใช่รอเรือสะกด เกษียณนี่ แปลว่าหมดสิ้น ถ้าเป็นบาลีก็ขีนะ ก็แปลว่าหมดสิ้น ที่เราได้ยินอยู่เสมอว่าขีณาสโวสิ้นอาสวะแล้ว เรามีหน้าที่ทำให้เกิดความ สุดสิ้นหรือสิ้นสุด อย่ามัวโลเลเลาะและอ่อนแออยู่เลยทั้งภิกษุสามเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกา เรามีหน้าที่กระทำความสิ้นสุด สิ้นสุดแห่งอะไร ก็สิ้นสุดแห่งสิ่งที่จะต้องทำให้สิ้นสุดอย่างนี้มันกำปั้นทุบดิน นั่นก็คืออะไรคือกิเลสและความทุกข์ มันจะต้องทำให้สิ้นสุด ที่ใช้คำว่าขีณาสโวนั่นนะให้มันสิ้นสุดแห่งการไหลออกของกิเลส มีการหมักหมมกิเลสไว้ในภายใน หมักหมมเชื้อแห่งกิเลสไว้ในภายในแล้วมันก็ไหลออกมาเป็นกิเลสเป็นโลภะโทสะโมหะตามทวารต่างๆกิริยาที่ไหลออกมานี่เรียกว่าอาสวะ เพราะสิ่งที่มีปกติไหลออกมานี่ก็เรียกว่าอาสวะเลยเหมือนกัน ทำให้การไหลแห่งอาสวะนี้สิ้นสุดเรียกว่าขีณาสวะ ก็ทำอาสวะให้สิ้นโดยการปฏิบัติธรรมะ ป้องกันไม่ให้เกิดกิเลสได้ต่อไป นานเข้ามันก็หมดความเคยชินแห่งกิเลส ขีณาสวะนี่เป็นชื่อของพระอรหันต์ พวกเดียว นอกนั้นก็เป็นเพียง มันมีการไหลออกมาน้อยลงน้อยลง ถ้าไหลออกมากก็คือปุถุชน สิ้นสุดแห่งกระแสของอาสวะก็คือพระอรหันต์